สวัสดีครับ Kitkapoo Channel นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวัดปิดทองที่ระยองนะครับ อีกหนึ่งวัดนะครับ คือวัดเขาช่องลมนะครับ วัดเขาช่องลมอยู่อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองนะครับ เป็นวัดที่อยู่ไกลตัวเมืองสักหน่อยนะครับ อยู่ท่ามกลางสวนยางทางนั้นการสร้างอุโบสถนะครับ จะค่อนข้างล่าช้านะครับ อุโบสถหลังนี้นะครับ ก่อสร้างมาตั้งแต่ปี 2536 นะครับ ตั้งแต่สมัยท่านเจ้าอาวาสเข้ามาอยู่ทีแรกนะครับ ท่านเจ้าอาวาสก็ได้บูรณะมาตั้งแต่ตอนนั้นเข้าใจว่าสร้างรากฐานไว้แล้วนะครับ เท่าที่คุย และท่านก็สร้างเรื่อยมานะครับ เงินที่ได้ส่วนใหญ่ก็มาจากเงินทำบุญกฐินผ้าป่าในแต่ละปีนะครับ ก็สร้างขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จนเสร็จสมบูรณ์นะครับ แล้วปีนี้ท่านก็บูรณะทำสีใหม่เพื่อที่จะปิดทองฝังลูกนิมิตในปี 2567 นะครับ ปีหน้าครับ ช่วงตรุษจีนครับ ภายในวัดก็สวยงามครับ ข้างนอกก็วิจิตรครับ เสาก็มีสลัดลวดลายไว้สวยงามนะครับ ภายในก็มีจิตรกรรมฝาผนัง วัดก็จะปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ วันที่ 10 ถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 และตัดหวายลูกนิมิตวันที่ 18 นะครับ เป็นวันสุดท้ายของวันปิดทองนะครับ เวลาประมาณ 3 ทุ่มโดยประมาณนะครับ ครับผม และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในวัดนะครับ ตอนนี้ศาลาได้ชำรุดทรุดโทรมนะครับ ท่านเจ้าอาวาสได้ขออนุญาตไปแล้วนะครับ เพื่อที่จะสร้างใหม่ และตอนนี้ก็ได้ทุบศาลาเก่าไปแล้วนะครับ ศาลาเก่าปลวกกิน แล้วก็พื้นค่อนข้างดังนะครับ คือเหมือนตะปูมันถอนนะครับ รูปเรียกเป็นศาลาเก่านะครับ เสาที่ตั้งเป็นศาลาใหม่นะครับ ท่านเจ้าวาดได้ขึ้นศาลาโครงสร้างใหม่ไว้นะครับ เพื่อรองรับประชาชนด้วยนะครับ แล้วก็แก้ไขปัญหาศาลาเก่าโดนปลวกกินนะครับทรุดโทรมหมดแล้วนะครับ ถ้าใครมีจิตศรัทธาก็ทำบุญได้นะครับทำบุญกับท่านเจ้าวาดนะครับ ผมได้ใส่เบอร์โทรและเลขบัญชีของท่านเจ้าอาวาสไว้ในคำอธิบายใต้คลิปครับ นี่ก็เป็นศาลาและกุฏิเก่านะครับ บางส่วนนะครับที่โดนรื้อไปนะครับ เป็นรูปเล็กนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นกุฏิเจ้าอาวาสหลังใหม่ด้วยนะครับ ก็ของเก่าทรุดโทรมหมดแล้วนะครับ แล้วก็อุโบสถที่กำลังทำสีใหม่นะครับ ตอนนี้วัดค่อนข้างใช้เงินเยอะนะครับ ถ้าใครมีจิตศรัทธาก็ทำบุญกับท่านเจ้าอาวาสได้เลยนะครับ โทรติดต่อท่านเจ้าอาวาสหรือจะโอนเงินอะไรก็คุยกับท่านเจ้าอาวาสได้นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นการกำลังทำสีอุโบสถนะครับ ผมถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะครับ เพราะดูแล้วก็สวยงามครับ อุโบสถของวัดเขาช่องลมนะครับ จะปิดทองในปี 2567 นะครับ เดือนกุมภานะครับ ท่านที่อยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับ สนใจทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตก็เชิญนะครับ แล้วก็ศาลาได้ ทุบทิ้งไปแล้วนะครับ พระพุทธรูปบางส่วนนะครับ ก็อยู่ในศาลาชั่วคราวนะครับผมพระพุทธรูปบางส่วนก็จะอยู่ที่นี่ครับศาลาชั่วคราว เพราะว่าศาลาทุบไปแล้วนะครับก็หลังจากทำเสร็จก็น่าจะเข้าไปอยู่ในศาลาครับ แล้วก็วัดก็ยังเหลือศาลาอเนกประสงค์เอาไว้คอยทำบุญนะครับ ใกล้ๆเมรุนะครับ จะมีศาลาอเนกประสงค์อีกหลังหนึ่งที่เอาไว้สำหรับทำบุญตอนนี้นะครับ ครับก็ฝากวัดที่จะปิดทองฝังลูกนิมิตปี 2567 นะครับ วัดเขาช่องลมนะครับอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองนะครับ ใครว่างก็แวะมาครับช่วง 10-18 นะครับกุมภาพันธ์ช่วงตรุษจีนพอดีครับครับผมถ้ามีวัดที่ปิดทองฝังลูกนิมิตอีกนะครับ ผมก็จะไปถ่ายบรรยากาศวัดมาให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวช่วงใกล้ปิดทองสัก2 เดือนนะครับ ผมจะรวมวัดให้อีกทีนะครับ ว่ามีวัดที่ไหนปิดทองบ้าง แล้วรวมเป็นจังหวัดจังหวัดให้นะครับ ว่าปิดทองกี่วัด คลิปนี้จบเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ